แจ๊ส ชวนชื่น ปั่นจักรยานตามหาเลขผีบอกให้แจงเมียรัก ก่อนที่จะเหมายกแผง โอ้โห งานนี้นี่เรียกได้ว่าสำหรับความรักสำหรับคุณแจงเนี่ยทุ่มเทสุดหัวใจนะคุณแจ๊ส ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงค่ะ ที่เชื่อฟังคำสั่งเมียอย่างว่าง่ายว่าดายเลยนะคะสำหรับคุณแจ๊ส ชวนชื่น หรือว่าแจ๊ส ปุ๊กนิก ปาปิยองกุ๊กกุ๊กค่ะ ที่ล่าสุดออกมาเปิดเผยคลิปตามหาลอตเตอรี่ให้กับคุณแจงปุณณสา หลังจากที่คุณแจงเนี่ยได้เลขเด็ดจากรุ่นพี่ที่ติดโควิด ไปนอนโรงพยาบาลเนี่ยเจ้าที่ก็ได้มีการเข้าฝันให้โชคนะคะ ได้การด้วยการให้เลข สี่สี่เก้า มา แต่ตัวคุณแจงเองเนี่ยก็เกิดป่วยขึ้นมาจากพิษของวัคซีนเข็มที่สองค่ะ หน้าที่ตามหาลอตเตอรี่เนี่ยจึงต้องตกไปเป็นของคุณแจ๊สในทันที ซึ่งคุณแจงเนี่ยสั่งให้ไปหามาให้ได้นะ ต้องเอาจักรยานคันละเป็นแสนๆเนี่ยที่กะว่าจะโชว์ไว้อวดไว้อะไรเนี่ยออกไปวนหาคนขายลอตเตอรี่ สุดท้ายกลับมาเจอรออยู่ที่หน้าบ้านค่ะ ถามหาเลข สี่สี่เก้า ก็ไม่มีอีก คนขายบอกว่าเลขนี้เนี่ยเป็นเลขที่คนตามล่าหากันเยอะมากๆ ก่อนที่คุณแจ๊สค่ะจะเหมาแผงไปเลย อ้าวเหมาไปเลยให้คุณให้คุณเมียสุดที่รักนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคุณแจงก็จะเหมาแผง ซึ่งงานนี้ค่ะเหมาไปทั้งหมด หกสิบหก ใบ คุณแจงก็เรียกได้ว่าไม่พอใจนะคะ อยากได้เยอะๆกว่านี้สงสัยเนี่ยเลข สี่สี่เก้า ผีพี่เล็กรุ่นพี่เนี่ยต้องไปบอกหลายๆคนแน่ๆเลยค่ะ ถึงหาเลขนี้ไม่ได้ เออ ซึ่ง คุณแจงเนี่ยก็บอกนะคะว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยลุงขายไม่ค่อยดี ถือว่าช่วยลุงคนขายไปก็แล้วกัน แล้วเป็นทางที่แจงเนี่ยชอบด้วยก็เหมาเหมามา แจ๊สเนี่ยถึงกับบ่นเลยทีเดียวนะคะว่าดวงเนี่ยคนมันจะถูกใบเดียวมันก็ถูก ไม่ต้องไปซื้อดักโชคชะตาอะไรเอาไว้หรอก ก่อนเมียจะท้าวัดดวงคุณแจ๊สเลยค่ะ แจ๊สเองก็ยอมรับคำท้านะคะ บอกว่าโอเค ถ้าถูกเนี่ยก็เอาหวยมาแบ่งกันเลยก็แล้วกัน งานนี้เนี่ยถ้าถูกใครจะเป็นคนเก็บเงินเลยค่ะทีนี้ โอ้จะเป็นคุณแจงหรือว่าจะเป็นคุณแจ๊สนะ ก็มาลุ้นกันอีกทีค่ะ เพราะว่างานนี้เนี่ยบ้านนี้เขาเป็นคนเกียร์นะคะ เกียร์มัวหรือกลัวเมีย เอ้ย <laughs> งานนี้ค่ะ ก็เอาฮากันไปนะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม